ห่างนี่หลายแน่เนาะโอ้โหกินสมได้อยู่มั้งฮะมันกินกับแจ่วกับหยังน่ะเก็บเอา
กินตัวนี้ เด้ ไม่เหลืองเอาพื้นโดดย้ายมาเลยพี่น้อง
มันเป็นทานเด้อสิปิอ้าว
อ่าพันนะสดีมไปค้นมาว่างั้น
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
พี่น้องก็บางนัดก็มีได้
จงไว้อยู่บ่
จงไว้
ฮะ
จงไว้นั่นแหละ
มันบ่เกะกะบ่แม่นแผนพื้นนะเด้อ
มันสิกีกาเลย
เอาบ่เกะกะได้มันอันนี้มันแตกออกไปเรื่อยๆเห็นบ่นะยังเต็มสวน เอาออกแล้วนะทางกลาง
โอ้ย
อืดเพียงมังนัดอยู่ไหนพุ่นได้เป็นร้อยหัว
หรือว่า
ค่ารักษามันน่ะนะพ่อโก้งนัดนะเอาออกเนาะอันนี้นะมันโก้งนัดอืดเพียงอยู่ไหนพุ่นเอาไปปลูกอยู่แถวพุ่น
เอาเอาเพียงออกก็มีแต่เสียดายตอนนี้
อือ
<laughs> เอากล้องมา
ตากงใหม่ก็สิได้มันสิปลูกยางก็ได้สันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเหอะเป็นคน
คือเบิ่งสะดีมว่า
เป็นคนหวงต้นไม้เป็นคนหวงต้นไม้พี่น้อง
เอามันบัดแล้วมันแผ่ออกไปเรื่อยแล้ว
เออมันมีมันมียังเป็นสวนอยู่
อืมมันเป็นสวนอยู่เลยเอาไปปลูกหม่องใหม่
ง่ายอ๋อ
ให้มันแปลนไปเลยแล้ว
โอเคมันจังซื้อจิตไว้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม มันก็เฮ็ดยากแหละ
พี่น้องอันไผที่เคยปลูกยางนะคอมเมนต์บอกเด้อปลูกก็ได้ให้มันให้มันงามไวพุ่นน่ะ เอฟ ซี บอกว่าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหลายบ่
ฝุ่นก็ใส่บ่ได้แล้ว
เฮาก็บ่มีประสบการณ์แต่ว่าแถวใกล้ๆเขาเจ้าก็ปลูกหลายพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งเอาแบบเขาเจ้าก็เบิ่งใน YouTube เนาะวิธีการปลูก
มันก็คืองามอยู่เด้ของเขาเจ้าปลูกของฝรั่ง
ดินมันก็งามอยู่เด้อพี่น้อง
อันนี้มันเป็นดินทรายบ่แม่นดินแดงได้ดินทรายได้นี่
มีเรื่องว่าอั่นปลูกไว้บัดแล้วอั่นบัดกรีดเด้สิใช้อยู่บ่เงินน่ะ
อ่าใบขีดเพื่อจะขีดขีดกินน้ำเดียว
กรีดนำเดียวน่ะบัดบัดตอนลงทุนน่ะซะดีลงทุนคนเดียวบัดบัดกรีดกรีดนำเดียว
ขีดกินน้ำเดียวแล้วเนาะพี่เนาะ เออบัดหลายปีก็ไล่เอาทื่นมันก่อน
โอ้ย
ไล่เอาปีปีไล่เอาปีละน้อยแล้ว
อะไรผิดอะไรผิดแล้วเนาะ
ไล่เอาปีละน้อย
เออว่านะพี่น้อง
ไล่เอาปีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่อันโอ้ยบัดน้องเฮาอะปลูกสวนนี้ใหญ่ซะก่อนอย่าไปปลูกสวนของสาวดี
เออทั้งพูดทั้งสามเฮกตาร์ของสวัสดีสองเฮกตาร์มีเหลืองปลูกอีกเฮกตาร์หนึ่งอยู่พอนี่นี่หอดบ่เฮกตาร์
อุ้ยเริ่มพื้นที่อันนี้พอตัดลักหัวแล้วไหม
เด้แล้วหัวนี่หลายปีดอกแล้วหัวก็เลย
เด้
เอาหมากนั่นบ่
เด้พี่น้องหมากนี่แล้วก็หมากนี่แน่
โอ้ย หมากตรงๆนะมันแน่โอ้
นี่
ใหญ่ๆนะ
จังซี่จังซี่
ว้างานนั่นเดียว
จ้า
เฮ้อ
โอ้ยยังถึง
ยังหลายแต่ว่า
เจ้าประเทิงพี่น้อง
ดึงลงมา
ว่าดิ เฮ็ดก็ได้ ประเทิงพี่น้อง
เด้แถวลุมน่ะ เบิ่งดูแถวลุมน่ะเด้
ว่ามันไม้เหี่ยวใส่บ่
ว้า พี่น้องเนี่ยเกิดมันอยู่แถวนี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำนี้ก็ได้
โอ้งามๆนะ
เดี๋ยว
กินสมได้อยู่มั้งฮะมันกินกับแจ่วกับหยังน่ะ
กินขึ้นมา เด้
เก็บเอา
หมากกะทัน หมากกะทันหมากกะทัน หมากกะทันตั้ง เดี๋ยวพี่น้องท่านเนี่ยแปลนแล้ว นั่นน่ะ อันนี้ใช่ลีขาวปะ
ข้าวเจ้า
ขาวจ้า ในเรื่องไปกินของเนาะ ของซาลี่ หมากซาลี่ได้ทุกคน อืม ได้เมนูปลารสมาพี่น้องสิปิ้งกินกับตำบักถั่ว อันดับแรกเฮ็ดไม่เหียบก่อนนะ เฮ็ด เฮ็ดไม่เหียบก่อน เด้ได้แล้วไม่เหียบ นี่ทุกคนได้เลยเด้อไม่เหียบนี่ไม่เหียบสามอันเห็นไหม แม่ถามเด้อแม่วิธีปิ้งนะสิปิ้งให้จับเบิ่ง
มันสิสุกอยู่บ่ซ้ำอะ
เออหาเบิ่งได้เด้อมาเบิ่งก่อนแม่ ปลารสปลารส นี่ทุกคน อาจจะใส่ซ้ำเดียวกัน หนึ่งปิ้ง ทางใจ นี่ทุกคน
ตัวใหญ่ก็เอาแต่ตัวใหญ่
เออะได้ละสองหีบ พี่น้องความแตกต่าง อันนี้ปิ้งแบบธรรมดา อันนี้ปิ้งแบบพาสามเห็นปะมันก็สิมีสามแงมอันนี้พาสองนี่ทางหลังอันนี้แตกต่างกันทางหลังเอือบเกลือก็เป็นนัวให้น้องปิ้งแบบธรรมชาติบ้านเฮาปิ้งแบบธรรมชาติบ้านเฮาจะเป็นนัวจักหน่อยแต่ฉัน
พี่เอามาขามาพี่
พี่น้องกำลังปิ้งปลาได้ไหมปิ้งปลาโลดเฮาปิ้งปลาโลดเฮาเนี่ยพี่น้องปิ้งปลานะเข้าไปก่อนแม่ปลาพี่น้องเนี่ย
อืม
เรื่องอ้อยหอย พี่น้องที่ตำหมักถั่วไฮ่กินกับอันปิ้งปลานะแม่สุกแล้วเบิ่งเอ้ยนี่เดี๋ยวกันสุกแล้วสุกแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่เด้ออุ้ยจะแซ่บแฮะตำหมักถั่วไฮ่นี่ถั่วไฮ่มันผักอยู่ไฮ่ตำหมักถั่วเด้อพี่น้อง <laughs> ถั่วไฮ่แซ่บๆสิตำใส่สมมดแดงแล้วมาใส่ส้มมดแดงครับพี่น้องนี่ถั่วไฮ่ปลาห้ากระสุกแล้วหมักถั่วนะหมักผักใหญ่ๆนะผักอบอวบไม่แซ่บอ่าผักอบอวบอ้วนๆไม่แซ่บแป้งนัวเด้อพี่น้องปลาแดก
ตอนประเดี๋ยวใส่แน่นนะ
สิตำใส่สมดแดง
โอเคเด้
สุกแล้วเด้อพี่น้องได้ไหมเออก็เครื่องไอ้ห้อยค่ะเพื่อให้ใส่ปลาแดกตอนซื้อเอามาแดงหาห้างมือแดงเหาะพี่
เสีย เออมันอยู่นะโกนี่นี่อาห้างนี่เป็นเพีย
นั่นน่ะ
เด้
ใช่
นี่นานี่
เออ
<laughs> มันแป้นโพดบ่
เออเห็น
เอาลูกเบิ่งแหละฮักยากเดียวฮักยากเดียวมันสิคูจะหัวได้บ้าอยู่บ่เบิ่งงามันน่ะ
ท่านบอกเลย
เออฮักโลดจ้ะ
มันเหนียว
โอ้ยอมหน่อย
โอ้ยหักกับกอบอ่ะ
ฮักกะกอฮักกะกอเออห้างนั่นแหละมีแน่นอนห้างนี่
หาแต่หูมันเนี่ยเอ๊ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะพี่น้องมาก่อนเนี่ย
โอ้ยห้างนี่หลายแน่นอน
อืม
โอ้โห
ตายหายเป็นตายของน้าพี่น้องอย่าสูงพดใช่ไหมตำหมักอันนี้ใส่ปลาเด็กต่อตรงเพื่อให้แต่แซ่บเลยทุกคนแม่ครบครบมืออะไรไหม
ซีมดู
ไป เมื่อ นะห้างเดียวเต็มอันเนี้ย
อยู่ว่าอยู่ห้าง ห้างใดมันสีแน่นๆละแม่
น้องแล้วแล้วเด้อเนี่ย ตะแล้วแล้ว ตำบักหุ่งเออตำหัวตำถั่ว ใส่ปลาแดกตอนแซ่บๆพี่น้องเสร็จแล้วตอนปลาแดกก็หาบ่เห็น มาเด้อพี่น้องมากินน้ำโซเดียม เห็นไหม ปิ้งปลาลด แล้วก็ตำบักถั่วไฮ่ใส่ส้ม มดแดงจ้าทุกคนแซ่บๆมาเด้อทุกคนเด้อ ของแซ่บบ้านเฮา ตำบักถั่ว ปิ้งปลาปิ้งปลาลด ปิ้งปลาลดจ้า
พี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ ปลาต้อง
โซ่เด้อแม่ปิ้งปลาจ้ะ
คือมันใหญ่แท้
นะ
พี่น้องแซ่บแซ่บ ปลารสหวานห้างมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่าข้าวกันคากะลิตำทั่วไปใส่ห้างหมูแดงห้าง นั่น ปิ้งปิ้งอยู่ยง
เออ
อืม
หมูแดงยังครบคอเขาอยู่ตอนนี้
เรื่องสมก็สุดยอดพี่น้อง เรียกตอนไปเดี๋ยว
ใช่ไหม มันมีเรื่องเห็ดละ อืม อืม
ครับครับอืม
นะเรื่องไอ้ห้อยอยู่พี่น้อง ขาดไปได้เลยนี่เด้อนี่เด้อนี่ มาเด้อสายคนละ คนละปีง สิแบ่งหาคนละปีงเด้อพี่น้อง
แบ่งคนละปีกเนาะ
แมงวันก็อยากมานำอยู่เด้อนะ
เรื่องอะไร
นะ
ไปได้บ้าง
แมงวันก็ยังอยากมานำอยู่เนาะ
อืม
สเป็นได้กินด้วยปลารสนะ
เออ มันเรื่องมาขัวมัน
นี่เด้อ มาคั่วปลารส
มาขัวมันก่อนนะ
เดี๋ยวสิไอ้ให้เคยใหม่ให้กินหัวปลารสเด้อแม่นหัวปลาคอ สามปีงเด้อนี่ สามปีง สวัสดีพร
มาเด้อมาด้าน กินข้าว
เหลืองอ้อยห้อยทุกคน นะเบิ่งดูสินน่ะแม่ นะเบิ่งดูสิน นี่
<laughs> ของรุด
อืม ครับ อืม หางมันหางมากินหางปลาหลด <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ ครับพี่น้อง อืม ถ้าลืมมากิน ส้มกระแชบแล้วไปเลย คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ คลิปก็บ่ค่อยขึ้นฟีดอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซะดีมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง
พี่น้องเห็นอยู่บ่ช่อง YouTube น่ะ
พี่น้องเห็นอยู่บ่อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง